นะครับพอมันมีคู่กันฟาริโนเหมือนแบบเปิดฟอร์เลยแบบโอ้โหบรรเลงเพลงดาบนะครับผมแล้วยืนอย่างถึกอะยืนได้ทั้งวันเลยบอกเลย นะฮะ
แล้ววันเดอร์เป็นตัวที่เข้าถึงตีมี่ได้ครับ คือท่า2ของวันเดอร์เนี่ยมันเป็น2รูปแบบ ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยมันจะดึงเข้าหาตัว
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเต็มหลอดเนี่ยเกินครึ่งหลอดเนี่ยมันจะเอาตัวเองไปเข้าหาเขา
บ่วงแห่งความสัตย์จริง
บวกความสัตย์จริงครับ
นะครับ Lasso of Truth
yeah
นะ
พอเห็นฟอร์เรนเสร็จปุ๊บจะแก้ตามตำรานั่นคือฉีแต่อีกหนึ่งตัวคงจะเป็น carry ซึ่ง ไม่ใช่เหรอฮะ
มีโอกาสเป็นตัวพวกคาเฟนี่นะครับผมตัวที่มันแบบมี skill ดูแลตัวเองได้นะครับ นะสักตัวหนึ่งอะคาเฟนี่ลาวิวก็ดีนะเพราะว่าเกมนี้ลาวิวใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ ผมว่าถ้าเป็นราวิวน่าจะมีโอกาสมากกว่า เพราะว่ามันจะกันท่า2ของวันเดอร์และหลบ skill ฟอร์เรนได้นิดหน่อย
ถ้าอยากก้าวร้าวก็สลิมนะครับสลิมเล่นทีมี่คู่ก็เก่งอยู่นะครับผม ไปครับมาเป็นสลิมฮะ
ครับ
และอย่างหนึ่งน่าจะอยากได้พลังในการเจาะแทงนั่นแหละ
อ่ะฮะ
นะครับผมเพราะว่าสลิมก็แน่นอนครับวันเดอร์ก็ไม่ได้เล่นได้นานนะครับถ้าเกิดไปเจอสลิมนะครับถ้าเป็น carry ตัวอื่นจะเห็นได้นะวินซี่นะว่ายิงไอ้นี่ไม่ค่อยเข้านะครับผมนะวันเดอร์วูแมนค่อนข้างที่จะถึกนะครับผมแต่เจอสลิมน่าจะหนาวร้อนอยู่ นะครับ
เขาอาจจะอ่านก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้นะครับ ว่าตัวของ HybridX ที่เป็นโรมมิ่งอ่ะอาจจะเป็นลัมเบอร์ที่มันเป็นตัวหนาๆหรือว่าจะเป็นตัวเทนหรือว่าตัวของอิฟเน็ต อะไรพวกนี้นะเพื่อที่จะให้ carry อีกหนึ่งตัวนะครับที่เขาจะเลือกหลังจากนี้เนี่ยมายืนคู่ได้มายืนคู่ด้วย
นี่เหมือนลังเลอยู่นะจะเป็นดีแลกหรืออิกนิสดีนะครับทั้งคู่มีพลังในการ wave clear นะครับแต่ว่าอิกนิสเนี่ยจะดูแลตัวเองได้เก่งกว่าหน่อยนึงนะครับผมส่วนดีแลกนี่น่าจะต้องใช้เพื่อนช่วยดูแลหน่อยนะครับเล่นกับเพื่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอิกนิสก็จะยืนแถวหน้าแล้ว fight แถวหน้าของ Hybrid X เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับผม
ถ้าได้ดีแลกมันก็ดีตรงที่ว่าสลิมเนี่ยนะก็จะ เรียกว่าเกิดความลำบากในการทำ damage ถ้าเกิดว่าใช้ Genesis Barrier ถูกทิศถูกจังหวะนะฮะ
ใช่ครับแต่สิ่งที่แลกมาคือการดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นี่แหละครับของดีแลกครับหลังจากที่มีการปรับ
ครับ
balance ก็ทำให้เห็นจุดอ่อนด้านนี้ได้ชัดเจน นะครับ มองไปที่
ลาส
Ras ครับผม Ras
ตัดลาสคิดว่า mid lane ของนิวเจนจะเป็นลาสมาช่วย burst damage มันก็เป็นไปได้เพราะสลิมไม่ได้มี damage เองตั้งแต่แรกครับ และตัวของฉีเนี่ยก็เป็นตัวที่เกื้อหนุนกับลาสด้วยนะ
ได้ครับ Ras ยังคงเป็นหนึ่งในตัวที่ low profile นะครับเงินน้อยแต่ 100% นะครับก็คือเป็นตัวที่ไม่มีเงินก็เก่งนะครับผมมีเงินก็ยิ่งโคตรเก่งนะครับผมแล้วแต่จังหวะของเกมนะครับ
ครับผม แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเลือกนะสำหรับนิวเจนนะเพราะว่าลาสก็ไม่ได้เป็นตัวเคลียร์ creep แล้วตอนนี้เนี่ยนิวเจนไม่มีตัวเคลียร์ creep เลยนะ มีแต่ตัวยิงตัว เรียกว่าเลี้ยง
อ๋อ ผมว่าน่าจะเป็นเคสนี้เป็นสิคือ Hybrid X ต้องการการล้วงที่ชัดเจน
นะฮะ
คือถ้าเจอลาร์ดโอดินฟิตผักอะไรเงี้ยคงจะรำคาญอะไรอย่างงี้นะครับถ้ามุมนั้นก็พอเข้าใจเนาะแต่ถ้าก่อนอันนี้ไม่น่ามี <laughs> ครับผม นะครับ
เอาเลยครับ
ยังไงดี
แบนไหม
ตอนนี้
จะแบน carry ป่าแล้วเอ้ย
น่าจะวันเดอร์ป่านะ
mage assassin นะครับ
แต่จริงๆก็เล่น double fighter ได้ด้วยซ้ำนะ คือวันเดอร์วูแมนนี่ยังโยกได้อยู่นะครับ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้มองไปที่ตัวของตำแหน่งอื่นแต่เป็นเลนมังกรนะ
ครับ
ก็ง่ายว่าโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวเคาน์เตอร์ตรงตัวกับสลิมแหละนะครับผมก็ตัดออกไปก่อน
โอ้ ซาท่าครับนี่ฮะตัวนี้หน้าแบนครับ
ซาต้าถือว่าน่าสนใจนะเพราะว่าอีกนิดนิดไปหยุดอะไรซาต้าค่อนข้างยากนะครับผม
ใช่ครับแล้วเข้าถึงตัวนี่อีกนิดได้แต่ยืนรับอ้าปากครับ โอ้คิดว่าจะเป็น
ลังเลอยู่ครับ
skill หยุดอย่างหนักหน่วงแล้วครับ
ตอนนี้คือ New Generation ต้องการ mage สักตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าไงมีจังหวะในการเล่นที่เติมกับเพื่อนได้อะง่ายคือ mage CC อะอะไรก็ได้ที่ช่วยมากันนะครับผมไปจบที่คลิกซี่ครับการแบนตัวที่4นะ
ครับ
New Gen ตอนนี้ไปแบนเพื่อความปลอดภัยกับสลิมค่อนข้างเยอะนะครับผม
โอ้แล้วแบนโจ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่งจะเป็นเอลสูไปด้วยเลยหรือเปล่าครับเพื่อให้ตีมี่เดินได้ง่ายๆหน่อยฮะ
ใช่ครับ ทั้งโจ๊กเกอร์ทั้งตัวเอลสูก็เป็นตัวที่ค่อนข้างกดดันได้เยอะครับผม
แต่แวะครับแวะไปแบน carry ป่าฮะ
ก็ไม่เลวนะเพราะว่าเอาจริง comp ไฮบริดก็น่าเล่น carry ป่าอยู่นะครับ วันเดอร์เนี่ยยังโยกได้อยู่นะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันเดอร์นี่เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเล่น sup ยังได้เลยนะครับ
ปึ๊บไปเป็นไวโอครับตัดทิ้งฮะ
ไปครับไวโอ ไวโอเลตครับตัดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวคานอำนาจสลิมเนาะคือถ้าเกิดว่าไวโอปล่อย late มาสลิมก็เหนื่อยนะครับผมมันจะมีตัวคานอำนาจช่วง late game นะครับเอาออกไปครับผม
ครับ
มาละตัวที่4ครับตอนนี้ตัวนี้ผมมาน่าจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่าวันเดอร์ตัวนี้จะไปอยู่ที่เลนอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ปริศนาอยู่นะครับ
เดี๋ยวว่าตัว4ยังมี damage เวท damage กายภาพพร้อมแล้วนะ
ขาด DPS นะผม
ขาดพลังความต่อเนื่องครับ
หรือว่ามาเป็นจังหวะเล่นใส่สดมาเนี่ยได้
สิ โอ
DPS แล้วครับเป็นตัวที่ชนะสลิมได้ด้วยประมาณหนึ่งในช่วง
้
late game นะครับด้วยระยะ
แต่แค่อย่าไปเอาหัวหม่ง
นะครับผม
Flying Spear ก่อนแล้วกัน
แค่นั้นเลยฮะ
เอลสุครับ
เหมือนอยากได้ตัวกดดันสลิมเนาะ
ใช่ครับไม่งั้น สลิม ตีมี่ด้วยนะครับตีมี่ถ้าเกิดว่าโดนยิงสักดอกสองดอกก่อนก็ไม่กล้าเข้าไปเปิดครับต้องไปเลี้ยง ตัว carry ต่อ ตัดมาเป็นคาเฟนี่ฮะ
โอ้
โอ้และพอซาท่าไม่โดนแบนน่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่นิวเจนเล็งไว้เป็นแน่แท้ครับคิมเซนเซจะได้เล่นนะครับซาท่าของเขาและนาคอส จากอาวันพีครับไปล้วงคาเฟนี่ครับซึ่งตัวกันให้กับคาเฟนี่ ไม่มีเลยนะมีแค่วันเดอร์ตัวเดียวครับถ้าเกิดว่าใช้ skill ในกับการกันไปแล้วเนี่ยพลังในการบุกก็จะโดนของจากสลิมทันที
ครับผม นิวเจนตอนนี้นี่คือ จังหวะในการ burst ชัดเจนนะแต่เขาไม่ค้ำไปนะวินซี่ไม่มีค้ำฮะ
โอ้โห ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีการชนใดๆครับเอาหน้าชนด้วย damage อย่างเดียวฮะ โอ้ซาต้ามาครับแต่อีกตัวนึงนี่จะยังไงฮะ
กำลังเล็งอยู่ว่าจะเป็น2 fighter แล้วก็ carry ป่าหรือว่าจะเป็น assassin ป่าครับ และเอาสลิมยืนเลน
คือ ใช่ครับสลิมเลนได้กับทีมี่นะ ในทางปฏิบัติครับก็เห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับผมสลิมป่านะ
เพราะตัวลงโทษจากฝั่งตรงข้ามยังไม่มีด้วย
ใช่สลิมก็เลยเล่นมังกรได้ครับผมอุ้ยเป็นเอมิลี่
ครับผม
ถ้าเป็นเอมิลี่นี่น่าจะเป็นสลิมป่าแล้วครับ
ใช่ฮะ
เอมิลี่มังกรนะครับ
โหแล้ว
เพราะฝั่งนู้นเป็นคาเฟนี่เลนนี่แหละนะครับเอมิลี่ไม่ค่อยได้กลัวอะไรกับคาเฟนี่เท่าไหร่นะ ไอ้ damage ป๊อปแปะป๊อปแปะที่มานี่เอมิลี่บอกมาดิครับ
เออ
<laughs>
แล้วปิดไฟ
กัน damage เป็น hit ต่อ hit มันไม่กลัว นะครับอ่ะ pick สุดท้ายครับ last pick HybridX เอาให้คุ้มครับผม เห็นแล้วนะฝั่งตรงข้ามนี่จังหวะในการยืนทนถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ damage burst ก็แรงนะแต่ว่าแถวหน้าเขาไม่ใช่เชิงว่าแทงแล้วกันนะใช้คำว่ารับได้ประมาณนึงนะเป็น fighter นะ
ครับ นาคอสครับตัวสุดท้ายฮะที่น่าจะเลือกมาเพราะยังไม่มีตัวล้วงหรือตัวกดดันสลิมแถวหลังของนิวเจนเลยนะครับ
โอ้แต่ปัญหาของ HybridX เลยคือเป็นตัวที่ค่อนข้างหิวเงินกันหมดเลยนะครับผมตัวแต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้เสียสละ
โอ้
นะครับเป็นตัวที่ใช้ต้องการหิวตังค์กันหมดเลยแหละว่าง่ายนะครับแล้วล็อกมาอย่างนี้วันเดอร์น่าจะ support ครับผม
กับการนิวเจนครับแต่ละตัวเนี่ยเอมิลี่กับฉีเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรเยอะ
ใช่ครับเขาออกได้ไวเนาะนะครับ
ขอแค่ใช้ skill ถูกจังหวะนะครับก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับแต่มีเพียงแค่ซาท่ากับตัวของสลิมนี่แหละที่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะแล้วไปดึงไปถึง late game ไม่ได้แต่มีตีมี่ช่วย ในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้น
เบาลงเนาะ นะฮะคิดเรื่องนั้นได้น้อยลงนะครับเวลามีทีมี่นะครับ
ครับผม
อย่างไรก็ดีครับอย่างที่คุณวินซี่บอกนะครับว่า New Generation เนี่ยดูจะสตาร์ทได้ง่ายกว่านะเขาเรียกว่าไงคุณวินซี่มี kit มีเครื่องไม้เครื่องมือมันพร้อมนะครับที่จะเล่นเกมได้ง่ายนะครับผมโดยเฉพาะจังหวะไอ้ชง
ครับ
CC แบบเบเบเลยนะครับผมแต่ว่าทางตัวของ Hybrid X เนี่ยผมมองว่าสิ่งที่น่าจะคิดที่สุดเลยคือการแบ่งปันทรัพยากรครับคุณวินซี่ครับเพราะว่าภาวะของ Hybrid X เนี่ยมีแต่ตัวที่ต้องมีเงินแล้วเก่งอะนะครับหลายๆตัวเลยแหละนะครับที่จะต้องการเงินก่อนจะเก่งช่วงนั้นเนี่ยทีมี่กับสลิมมันจะซ่านะครับผมคือเราเห็นปกติภาพมันจะเป็นสลิมฟาร์มใช่ไหมสลิมมันฟาร์มจริงๆแล้วมันเล่นแบบมันไม่ได้แค่แบบเดียวนะมันมีอีกแบบนึงก็คือมีทีมี่มีแบบ stun CC เปิดมามันวิ่งกับเพื่อนได้นะครับไอ้สองตัวเนี้ยนะครับต้องระวังนะครับผม
ใช่ครับและการเปิดด้วย Flying Spear และเตมี่ตามไปพุทธิพูเนี่ยโดนซีซีแบบหนักหน่วงโอกาสรอดมันก็จะไม่เยอะมากนะครับ
ใครเห็นก็ว่าตายอ่ะ
แม้ว่าตอนแรกๆเนี่ย damage มันจะไม่เยอะก็จริงครับแต่อย่าลืมว่าเขาก็จะมี ตัวอย่างซาท่าที่มาเร่ง damage ให้ได้
มาเติม นะครับผมแล้วการเติมแบบซาต้านี่คือมันไกลมากนะบางทีคุณไม่รู้ตัวนะครับว่าคุณไปโดนตอนไหนนะครับแต่ว่าถ้าโดนเมื่อไหร่นะฮะบอกเลยว่าได้เรื่องนะเพราะว่าตัวของซาต้าเองเนี่ยก็มักจะไม่ได้โผล่ตัวอยู่แล้วคือโดนสมมติโดน
ครับ ครับผม ครับ
Flying Spear ปุ๊บโดนปุ้นปูต่อนี่คือลอยมาละบินมา <laughs> โฉบมาเลยครับผมอ่ะเรามาดูกันครับในเกมที่2ครับ
ใช่
Hybrid X ครับผมเจอกับ New Generation ครับผม
นั่นแหละและซาท่านี่ต้องการตัว set up นะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันต้องใช้ระยะฮะ
แล้วก็ใช้เวลาในการเอาให้มาติดเครื่องก่อนบิน
ใช่และระยะของซาท่ามันไม่ได้อิสระครับเนี่ยมันต้องเป็นแบบใช้สุดระยะถึงดึงประสิทธิภาพของฮีโร่ได้
ใช่ ใช่ครับ นี่ฮะส่วน Wonder Woman ในตำแหน่ง support ครับเอาจริงนะไม่ว่า Wonder ตำแหน่งไหนมันถึกหมดนะครับผมเป็นตัวที่ถึกมากๆครับรับ damage ได้เก่งครับผม
นี่มาตรงนี้ครับ ดึงออกมาก่อนครับคิมเซนเซปกป้องป่าตัวเองไว้ครับ แล้วไปหาที่ด้านล่างครับ
ใช่ครับ
โอ้ทันไหม ปึ้งไม่ทันครับ เขายังแย่งได้ไปอยู่
นะ แต่ถึกของวันเดอร์ที่ผมบอกนี่คือมันจะถึกเป็นช่วงๆนะมันไม่ถึกตลอดนะครับอยู่ที่จังหวะการใช้ skill ต่างๆนะครับผม
โดยเฉพาะการปาโล่ครับ
ใช่
ไปสเปียร์ไปโอ้ไม่โดนนะ
โอ้ยนะเจอบีกินครับผมขอเอาคืนซะหน่อยหนึ่งครับไม่เป็นไรครับตรงกลางสแนปเปอร์โซนสูงครับโซนได้เยอะครับทำได้สวยครับตอดเลือดอาร์วันพีไปเยอะครับพี่ซี่
สแปมรัวๆแบบนี้มีปัญหาเรื่องมานาหรือเปล่า
โอ้เคทีไงโดนรูดครับผมโดนรูดเข้ามาในป่าครับแล้วนาคอสเข้ามาเติม first blood ของคิวเรียสครับแล้วเหมือนจะเล่นเยอะแต่โดนซีซีของ NewGeneration ครับไม่ได้ขยับเลยครับนาครอส
นี่ไงไปอะไรเอ่ยใส่เขา
ใช่ครับโดนจับต่อด้วยสแนปเปอร์โอกาสรอดก็ถือว่าค่อนข้างต่ำทีเดียวนะครับโดนชุดใหญ่ใส่เข้ามา
อุ้ย
double kill ต่อแต่ขอโทษนะคนที่ได้เป็นทีมี่หมดเลยครับผมไคโตะต้องมาเดินรับเพื่อนครับตรงนี้เดินหลบหอกกันไปนะครับจังหวะเติมฮานากัสทำได้สวยมากครับช็อตนี้โอ้โห triple kill ทีมี่ขอโทษนะครับตอนนี้บอกเดี๋ยวผมแบกเองครับแล้วไคโตะครับผมเก็บไปเหมือนกันแต่ว่าแลกกับด้วยชีวิตของตัวเองครับผมแหมทีมี่ triple kill นานๆจะได้เจอ
ของซับมาเร็วแน่นอนครับมา 1 นาทียังไม่2ครับ
<laughs>
1,400 ไปแล้วเงิน
โอ้โหอย่างรวยอ่ะ <laughs> รวยก็ไปอีก
โอ้ถ้าดู โรมมิ่งฝั่งตรงข้ามนี่700เองครับ
จะเรียกว่าดีจะเรียกว่ารู้สึกดีดีไหมเนี่ย
งงครับงง ก็ดีนะมันจะทำให้ตีมี่เนี่ยนะครับออกของเล่นมาได้เร็วขึ้น
ของเล่นที่ว่าคือของซับแหละนะครับของซับของเลือดนะผม
ใช่ของซับ ถ้าดูจากนะครับ line up ฝั่งตรงข้ามแล้วก็น่าจะเป็น cleansing นะครับเอาไว้ล้าง stun ต่างๆครับที่จะพุ่งเข้ามาหาเพื่อนตัวเอง
ครับผม นะโอ้แล้วก็สรุปแล้วเป็นสลิมเนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือสลิมป่านะครับผม
ครับผม
สลิมป่าก็ไปเดินได้กับทีมี่ก็คือปล่อยเลนบุฟเฟ่กันไปเลยนะครับผม
โอ้
ปล่อยให้ฉีอยู่ไปนะครับเอมิลี่ก็อยู่ได้อยู่แล้วครับ1-1กับคาเฟนี่ครับแค่เลี้ยงไปแล้วคิมเซนเซครับจังหวะมา2นี่คือปัญหาครับซาต้าเกมนี้น่าจะแทบไม่โดนจับเลยครับเมซี่ครับ
โอ้โห 1 ลุม 2เฉยครับ
คือถ้าไม่ใช่นาคลอสเข้ามาแบบมารอจังหวะลงนี่คือแบบจับซาต้าไม่ได้ครับเกมนี้
นี่ครับและ fighter เลนข้างก็อยู่สบายครับและพอเคลียร์ป่าเสร็จก็มารอฮะ
โอ้ได้นะเนี่ย จากการยังไงครับบีกินมาครับและโซทุสมาเบลสเซตเอาซับมิชันครับพยายามจะไปไล่เคลียร์พร้อมกับฟิวสเลตครับทำได้สวยในการเคลียร์ฮะ นะกดนี้กับโรไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยแต่สแนปเปอร์ตามเข้ามาอย่างนี้ครับงัดมาต่อจากคิวเรียสครับทำได้ยอดเยี่ยมครับผมไขโตตามเข้ามาขอแจกดอกไม้หน่อย1รำ1ชุดครับคิมเซนเซนะครับใช้ตัวของนะอันติครับแดชไปได้ครับตรงนี้
โอ้แล้ว wave creep กลับคืนมาตรงนี้ครับ โอ้โห
นะ อยากเล่นเยอะครับแต่เจ็บนะโดน skill ของซาต้าไป1ดอกครับแต่มีการกระชากคิมเซนเซเข้ามาครับมีกินทำได้สวยบังคับไม่ต้องใช้ตัวแข็งนะครับผม โอ้โหเสียมาอัพฟรอสเลยครับคิมเซนเซ
เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดครับโดนเซอร์ไพรส์จากในป่าเลยฮะ ดึงมาหน้าเกือบพังครับและนี่คือความแข็งแกร่งของวันเดอร์ครับพอใช้บริษัทอัพซับมิชชั่นมันจะมีเกาะและแถมให้เกาะกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหลังด้วย
ได้ ถึกมาก
และเดี๋ยวนี้เนี่ยพอใช้ skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill นะครับSword and Shield หรือตัวของนับโซชูเนี่ยมันจะปา passive ด้วย
ตีโล่ไป
ใช่นะครับซึ่งโล่เนี่ยมันแรงกว่าโจมตีธรรมดาด้วยนะด้านล่างครับ
แล้วเจ็บมากครับโอ้แล้วเคทีไอโดนเข้าไปครับ burn ไปฮะเก็บ kill ไปโดยตัวของคาเฟนี่แชงครับผม
ครับผมโค้ดด้านล่างขวานะฮะใครมาเติมนะครับก็เติมได้เลยนะครับ
ใช่ นะ
โค้ด item ไนแมร์นาคอส
อันนี้ มือใครไวสาวได้สาวเอาครับมือใครพิมพ์โค้ดพิมพ์ได้ก็พิมพ์เอาครับผมนะครับรับหอกไปหนึ่งทีครับแต่น่าจะยังไม่พอครับในการปิดบิกินครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ต้นเกมถือว่ามีความสูสีนะครับฝั่งตัว Hybrid X ครับก็ได้ตัวของ p r e d u s ไปเหมือนกันนะครับตอนนี้การเงินค่อนข้างที่จะติดกันเป็นพืชเลยฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางตัวของซาต้านี่
ครับ
ก็ไม่เชิงว่าฟรีซะทีเดียวนะเกมนี้ขึ้นอยู่กับนาคอสของ Curious ด้วยนะครับว่าจะถึงตัวหรือเปล่าแต่ปกติซาต้านี่เป็นแบบเสือซุ่มอยู่แล้ว <laughs> ยืนอยู่ไกลๆครับผมกว่าจะโผล่นี่คือแบบมาตอนบินแล้วนะครับผม
นะครับหยุดไปครับทางฝั่งของทีมสีฟ้านิวเจนครับไม่รู้เกิดอะไรแต่สถานการณ์ตอนแรกเนี่ยนำเยอะนะนะครับแต่ตังก็อย่างที่เห็นนะไปกองกับตัวโรมมิ่งครับมันก็เลยแบบไม่ได้ขาดสักขนาดนั้น
ใช่นะไปอยู่กับโรมนี่แหละนะครับข้อดีคือของเล่นเยอะแต่ข้อเสียตามมาคือมันก็น่าเสียดายเฉยๆนะครับผมนะแต่ช็อตนั้นไม่ได้มีใครตั้งใจจะลัดอะครับก็ตีๆกันไปนัวๆนั่นแหละนะครับไม่ได้คิดอะไรกันหรอก
และ ใช่และด้านล่างด้วยครับที่ฝั่งของนิวเจนไปพลาดนะครับมันก็เลยทำให้โมเมนตัมของไฮบริดเอ็กเนี่ยกลับมา
ใช่นะ
คือเขาเคลียร์ creep เสร็จก็ยังฝืนอยู่ต่อโดยเฉพาะตัวของพี่กินครับที่ไปฮานากัส ไปยืนนะครับเรียกว่าบิงกับโบอยู่หน้าบ้านเขาแล้วทำให้เพื่อนลังเลต้องช่วยฮะ
ครับด้านหน้ายังไงต่อดีครับตอนนี้อยากอ้อมครับ Hybrid X อยากจะอ้อมนะครับทาง New Generation น่าจะเห็นแล้วนะครับมีปนวัตมารอดักพุ่มครับผมรอดักขากลับครับฟอร์เรนไม่รู้หลงพุ่มแอลหรือเปล่าแต่น่าจะเห็นตัวแล้วครับออกมา wave clear
ซึ่ง HybridX ก็รู้ตัวดีนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้ตีมี่ไปเลี้ยงป่าเรื่อยๆแล้วตัวเองไม่ได้ทำอะไรบุกลุกป่าไม่ได้นี่เขาจะเสียเปรียบครับจากการที่สลิมออกมาแล้วมันจะรวยมากฮะ
ใช่ครับและพยายามเล่นบุกต่อครับผมแล้วจะมาลงโทษตัวฮานากัสครับต้องรีบหนีออกไปด่วนๆครับผมนี่คือความพยายามที่ดีครับวินซี่ครับในการที่จะมาป่วนป่าของสลิมฮะ
ใช่ครับแล้วสลิมเนี่ยเมื่อกี้คือปา Flying Spear ปุ๊บเนี่ยอ้าวไฟนี้
ใช่ครับต้องเอ็นเรสครับกลัวเดี๋ยวเขาได้ครับผมกดไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้กดครับผม นะได้เลือดคืนแล้วมี Flying Spear ครับจังหวะตามมาน่าเสียดายครับจังหวะงัด2เข้าไปอย่างสวยครับฟิสเลตลงไปโอ้โหแล้ว
โอ้ย
stun ลงมา damage ดึงเข้าไปครับผมเคทีไงยังรอดออกไปได้เหรอครับนั่นมีชุบมาจากฮานากัสครับผมตื่นขึ้นมาใหม่แต่หันมาตีป้อมก่อนใจเย็นไอ้2นะฮะคิมเซนเซมาอยากตั้ง
โอ้โห
landing ครับผมนะเปิดท่าก็เรียกสายแคนบินนะครับเนี่ย ascent มาครับแต่ว่านั่นแหละครับยืนรอจังหวะอยู่
เออ ใช่ครับ สิ่งที่ยากครับสำหรับซาท่านั่นคือเรื่องของระยะนะครับพอแบบฝั่งตรงข้ามไม่นิ่งครับการเข้าไปพวดนี่มันอาจจะวืดได้ฮะ
ใช่
โอ้แล้วเสียป้อมล่างไปก่อนทั้งที่เหมือนจะได้เปรียบตอนแรกครับนิวเจน โอ้จากการที่ท่านขวาครับหรือข้างล่างเนี่ยนะไปบวกแบบไม่พร้อมครับคือเหมือนแบบอะไรก็น่าจะพอแล้วครับแต่ว่าไปยืนครับค้ำใส่เขาฮะ
เขาเลยเอาเลยครับผม
ใช่ครับพอเอเดหมดเสร็จปุ๊บพลัง
โอ้ยจังหวะดักพุ่มครับผม1ชุดครับผมแล้วมีเพื่อนตามมาด้วยครับฟาเลติโนตอนนี้ซื้อเวลาครับแต่มีคิวเลสบีกินอยู่แถวนั้นนะครับผมมาแล้วครับแล้วไคโตะครับ
โอ้ย
flicker ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยฮานากัสโดนจับเข้ามาแล้ว stun อย่างเยอะครับผมโฮลี่เอมเบอร์เข้าไปครับฮานากัสเกือบลงไปนอนบีกินเล่นเยอะเหมือนกันครับระวังโดนซีซีแต่คิวเลสเข้ามาต่อในจังหวะที่2ครับต้องรีบโดดไปก่อนสำหรับสลิมนะครับแชงครับเล่นเยอะครับโอ้ไปรูดใส่หน้าฉี่ครับผมจัดว่าอันตรายครับกดตัวแข็งมาก่อนแล้วเคทีง่ายเข้าไปชาร์จใส่แชงครับตายทันทีด้านหน้าต่อครับเคทีไงอยากจะเกี่ยวตัวสแนปเปอร์ไว้ครับแต่ขอวิ่งไปก่อนละกันนะครับจังหวะ2มายังไงครับเครื่องยนต์ไม่ขัดข้องแต่ขอบินแบบช้าๆแต่ขอบินที่มันชัวร์ๆ
โอ้โห โอ้โหเหมือนมีรอครับรู้ตัวแล้วว่าฝั่งข้ามมีแข็งครับก็เลยกดไว้ก่อนครับยังไม่ใช้อะไร
ใช่ครับ นะถือว่าใจเย็นดีครับผมแล้วรำ1เซตใส่ฮานากัสครับรอจังหวะที่คิเรียสจะเข้ามาซ้อนครับผมแต่ว่าตรงนี้เขาอยู่กันเยอะนะครับบริบูรณ์มา1เซตมาแล้วเข้าไปป่าเซอร์ไพรส์ใส่จากตัวคิเรียสครับโอ้ทำได้สวยมากครับนาครอสของเขา
ทำให้ฮานากัตชุบไม่ทันครับจังหวะเมื่อกี้
โอ้โหแล้วดูจังหวะความเซียนครับผมของนาครอสคนนี้คิเรียส
เข้าไปปาดครับเบรกเกมบุกของนิวเจนได้ดีฮะ และนี่ครับตัวปัญหาฝั่งของนิวเจนครับบิกินที่เล่นวันเดอร์ฮะ โอ้หลายๆครั้งที่ทำตัวอึดครับและไปเกี่ยวตัวสำคัญครับโดยเฉพาะนะครับตัวของอัลมอนพีฮะ
ใช่ครับและรวมถึงทีมี่ฮานากัสด้วยครับโดนเชือกรัวๆเลยครับผมส่งเชือกไปครับแล้วตรงนี้ครับกดตัวแข่งซื้อเวลาไปก่อนนะครับตรงนี้นิวเจนมาเยอะมากเลยนะครับไคโตะซื้ออีกครั้งนะครับซื้อไปเยอะมากครับแต่ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวครับแล้วเอาไม่ลงฮะนี่คือความฟลอเรนติโน่ครับผม
โอ้ยมาพร้อมกับ Devil Awakening ครับ
โอ้แล้วเป็น build item กับ build พลังแฝงที่ดีนะครับก็คือซื้อเชียร์ฟลอสมาเลยนะครับการที่จะไป all in ใส่ตัวของฟลอเรนติโน่ build แบบนี้เนี่ยโอกาสในการได้ค่านี่ถ้าไม่มาเยอะจริงๆก็ไม่น่าได้ครับผม
ใช่ครับต่อให้มีตัวยิงก็ยิงช้าลงขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับเป็น build tank นั่นเองแหละว่าง่ายๆนะครับ
เอาละฮะเคทีไงที่อยู่ข้างหน้ากับคิวเลียสก็ไม่น่าจะบวกอะไรกันครับ น่าจะแค่ทักทายกันนิดหน่อยแล้วแยกย้ายไฟกันไป
นะมาตัด buff ครับผมตัด buff ฟ้าครับ วับ เรียบร้อยครับตัด buff ฟ้าของฝั่งนิวเจนไปฮะ เล่นเยอะเลยเอาเยอะครับโซนไว้ให้คาเฟนี่เอาป้อมนะครับผมแล้วก็มาเปิด
ครับ
Dark Slayer ครับ
นี่ฮะทำให้เลือดน้อยที่สุดแล้วและเสียเวลากับด้านขวาครับนิวเจน
โอ้โหสภาพเกมตอนนี้นี่ถือว่าตึงทีเดียวนะ
ตึงครับ
HybridX นี่กำลังจะครองความได้เปรียบอยู่นะครับเก็บ Dark Slayer มาแล้วครับผมตัวแรกของเกมนะอยู่กับ HybridX ครับผม
นี่ฮะตังที่นำของนิวเจนก็มาจากตีมี่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆกันทั้งนั้นแหละฮะ
โอ้โหดูเป็นฟอร์มที่มีความใจเย็นแต่เย็นไม่ไหวแล้วเว้ยใส่เข้ามาหาแชงก่อนเลยครับเป็นลมครับโอ้โหพอบอกว่าเย็นเท่านั้นนะหัวนี่ร้อนทันทีแล้วใส่เข้ามาตอนนี้ขอหน่อยบิกินครับรุมยำเข้าไป2ตัวเลยครับผม
ตอนกระแทกข้อมือก็ดูแข็งแกร่งแต่พอใช้สเต็ปนั้นไปแล้วก็เรียบร้อยฮะ
โอ้โห เป็นจังหวะการเข้าที่สวยงามของบรรณวัฒน์ครับคุณมินซี่ครับ
ใช่ครับ มองมาอยู่นานแล้วครับ
กำรอนานแล้ว
คือดูจาก position ฝั่งตรงข้ามแล้วก็น่าจะบวกเหมือนกันครับก็เลยไปหานะครับว่าเอ้ยตัว carry จะอยู่ตรงไหนดี
ปรากฏเจอ นะครับเจอปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยครับผมเรียบร้อยครับพอแชงโดนจับปุ๊บไฟก็ดูจะรวนขึ้นมาทันทีถือว่าตอนนี้เป็นช่วงตักตวงกำไรครับและที่สำคัญครับคุณมิซี่ครับ
ครับ
ฝั่งนิวเจนเขามีทีมี่นะครับ
นั่นแหละฮะเงินก็นำไปเรื่อยๆครับทั้งคนทั้ง creep ทุกอย่างครับเงินเพิ่มกันรัวๆ
ครับแล้วตอนนี้ผมคิดนะว่าถ้าซาต้าชิ้น3 HybridX น่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับ โอ้นะ เพราะตอนนี้2ชิ้นแล้วนะครับซาต้ากำลังของมาครับโซสกอร์กับอาโกนี่ครับแต่ตอนนี้ครับนาคอสเล่นเยอะครับเชนแลนด์มาตอนเลือดได้สวยมากครับฮิเรส
โอ้โหทุกครั้ง
อย่างน้อยกดเลือดเขา
ใช่ครับที่คิวเรสมานี่ดิวเจน ต้องคิดให้ดีครับว่าจะบวกหรือถอยครับเพราะว่าเขาจะเข้ามาแบบเต็มสูบครับ ulti นะครับทุกอย่างแล้วก็ถอยออก
ใช่ครับโอ้แล้วเจอเคทีไงครับแต่ตัวนี้ถึกครับพยายามจะเกี่ยวไว้แต่มันเกี่ยวยากหน่อยครับผม
skill ไปโดนบิกิน
เฮ้ยฉีดันนะฉีดันนะต้องรีบกลับไปกันนะครับผมพอจะกลับไปกันขอเกี่ยวสักตัวหนึ่งหน่อยครับผมฉีเข้าไปจะติด tower แล้วนะครับต้องส่งฟลอเรนติโนไปกันนะ
และพอเสียฟอร์เรนตัวจี๊ดนะครับ โอ้พลังในการกันบ้านที่เลนกลางของ HybridX ก็จะน้อยลงครับแต่เลือกที่จะไปช่วยฉี่ครับนิวเจนอ้าวครับกลับมาเลนกลางแล้ว
ใช่ครับบวกกันสลับไปมาครับดึงความตึงเครียดกันไว้อยู่ครับในเกมนี้ฮะ10 นาทีเรียกว่าเป็นเกมที่สูสีกันมากจริงๆฮะ โอ้เคทีไงครับนวดไปเยอะแล้วมีแชงตามมาเติมครับได้ข่าวว่าถึกแต่โดนซีซีเด้งเป็นลูกชิ้นในใบเลยครับผมโอ้โหเด้งจัดก็บอกเลยว่าเด้งรัวๆ
โอ้ยยาวครับ ก็ยังหาแบบว่าซื้อเวลาไปเรื่อยครับตอนนี้ครับสำหรับ HybridX ครับ
โอ้โหแล้วนาครอสเล่นเยอะครับจังหวะด้านบนครับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะอาการโอ้น่าจะยังได้อยู่น่าจะยังได้อยู่
ปึ๊บ สตันมังกรไม่มึนด้วย
ใช่นะมันก็ไม่มึนนะ
อ้าววรรณวัฒน์
ด้านหลังครับซาต้าเอาเยอะครับผมแล้วจังหวะรอครับอุ้ยเกือบเหมือนกันก็คือเรียส
ดีว่ามี skill หนีออกจากระยะแอสเซนต์ฮะ ไม่งั้นโดนขนนกจนตายแน่นอนครับและคิมเซนเซครับมากันป้อมกลางต่อพร้อมกับของเพื่อนนะเดินอ้อมมาละ
ใช่ครับโอ้แล้วบีกินไปดักฮานากัสไว้ก่อนนะครับ ด้านหน้าปุ๊บ wave clear ได้สวยครับผมทางตัวดิวเรชั่นแต่จังหวะ2มาจากปนวัตเซอร์ไพรส์อีกครั้งออนสล็อตครับผม
โอ
โอ้โห้ฉีตัวนี้นี่เผลอไม่ได้ฮะทำผิดอย่าเผลอ
เข้าดีเข้าเด่นนะฮะเข้าถูกจังหวะเกือบทุกๆครั้งครับปนวัฒน์ สกอร์ 4-1-5 นะครับโอ้แล้วมาเป็นดาบแดงครับโอมิอาร์มครับ Spear of Longinus
โอ้โหแล้วมาเป็นอย่างนี้ครับเฟเรียทูธครับผม damage แบบยัดหน้าไปเลยครับ burst หน้าทิ่มเลยครับผมตอนนี้
โอ้โหต่อให้เป็นคิวเลียสครับก็น่าจะไม่รอดฮะ
ใช่ครับแล้วบอกเลยว่าแรงมากอย่าเผลอนะครับแต่ว่าเผลอใช้ skill ไปแล้วปนวัตไม่มี skill นะครับต้องรีบถอยมาก่อนครับใครโตก็รีบพยายามจะออกมาจาก fight ครับแล้วจังหวะ skill ของคิมเซนเซเหมือนจะติดขัดครับ skill ของอิกนิสสแนปเปอร์ขัดจังหวะแบบสกัดดาวรุ่งนะครับในขณะที่คิวเรียสครับพยายามจะวิบวับวิบวับโอ้โหวิบวับนี่สวยงามจริงๆนะครับตรงกลางครับพยายามจะดึงความสนใจใส่ทางด้าน HybridX นะครับผมในขณะที่ปนวัตครับเดอะบอลเลอร์มาแล้วนะโบ๊ะก็ไปหนึ่งทีใส่หน้าบิกินครับแต่ตัวนี้ถึกครับผม
ใช่ครับเป็นโรมมิ่งที่ถึกมากครับวันเดอร์
ใช่ถึกจัดเลยแหละ
อ่า
อันนี้ไม่คุยอะเคลียร์ creep อย่างเดียวไม่คุยเล่นครับผมไปเลยครับ
เอ้ยจะไปตามเขาครับ
นี่ โอ้โดดเด่นจริงๆครับแต่ว่า
ไปได้ดาร์คสเลครับตอนนี้ดาร์ค
นะ
นิวเจนครับจะมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่งครับในการไปบุกบ้านเขาฮะ
นะครับเดรกเวเนสเตอร์นั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้เขาอยากได้ป้อมกลางมากนะ HybridX นี่คือแบบไม่ให้ครับผมไม่ให้ไม่ให้
ในขณะนี้นิวเจนนี่เสียไปแล้วนะครับ โอ้แต่ดูการตั้งรับครับเพราะตอนนี้เนี่ยตัวป่วนนะครับของ HybridX คือคิวเลียสเนี่ยที่ทำให้นิวเจนนะครับเสียจังหวะในการบวกหรือว่าจะพยายามจะ set fight อะไรบางอย่างทุกครั้งฮะ
โอ้แล้วเกมนี้คิวเลียสเขาบิ้วถุงมือมาด้วยนะคือเหมือนรู้เลยว่าเกมนี้เขาต้องใช้ตัวเองเปลืองตัวนะครับผม
ใช่ครับ
นะ เอามา save ตัวเองไว้ก่อนนะครับเพื่อต้องการเขาจริงๆแหละนะครับผมว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ ว่าวิธีการเล่นนี้ต้องมีคิวเลียสอยู่ในบริบทของ team fight อยู่เยอะฮะ เนี่ยปวดไปครับค่อยๆต่อปนวัตไปครับนวดไปครึ่งหลอดครับผมในขณะที่นิวเจน set wave บนนะครับ
แล้วอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกครับทีมนิวเจนไม่มีตัวยืนค้ำด้วยฮะ คือมีตัวแบบทำจังหวะทั้งนั้นครับยืนแบบนานจริงๆก็เป็นเคทีไงครับแล้วส่วนมากแบบคิวเลียสก็ไม่ได้เปิดใส่เคทีไงครับไปกดดันใส่คิมเซนเซกับตัวของอัมมันพีซะมากกว่า
ใช่ครับแล้วเนี่ยพยายามที่จะมากดดันใส่ทางด้านพนวัตครับแต่ตัวนี้เขามาล้อเหมือนจะเอาตายนะครับคิวเลียสรู้ตัวแล้วครับว่ากำลังจะโดนล้อครับผมแต่ว่ามีแอสเซนต์ลงมาครับคิวเลียสครับพยายามจะถอยอยู่ครับตอนนี้และด้วยพลังของความเป็นนาครอสไฟสเปียร์มาหลบได้สวยมากแต่หันไปเจอเคนยังไงนั่นคือพยายามช่วยได้มากที่สุดเท่าที่จะได้แล้วครับผมด้านหน้าครับโอ้เข้าไปล้วงรำใส่หนึ่งชุดใส่ทางสลิมอัมมันพีเป็นลมครับผมในการที่พนวัต flicker เข้ามาแล้วยัดขโมใส่กันแต่ล้างได้สวยครับตรงนี้หันก็ไปสวนต่อโดยทาง HybridX ใครตกมันอยากจะลองเล่นเยอะดูครับแต่ว่าไฟนี้เหมือนอยากจะเล่นต่อครับนิวเจน
โอ้พอเสียอัมมันพีไปไม่มี damage ที่ต่อเนื่องครับก็เลยทำให้ fight ของนะครับนิวเจนดูแบบไม่ได้ไปต่อฮะ
เอาโดนนะโอ้โหโดนนะโบ๊ะเลยนะโอ้แล้วมังกรต้องยอมถอยมาครับยอมให้ reset ไป เอาละครับแล้วเขาไม่น่าจะให้กลับง่ายๆนะครับดูทรงครับขอจะเกี่ยวสักตัวหนึ่งเป็นไรฮะซอสเดชิวิ่งหนีคิกเบดไม่โดนแต่มีปนวัตตามมาครับเดอะบอลเลอร์รอพร้อมครับโอ้โหและนี่คือความวันเดอร์วูแมนของจริงครับผม
เนี่ยบัสเลตอัพซับมิชชั่นครับการซีซีครับและสวนกลับครับเดอะบอลเลอร์ผลักไม่โดนกำแพงฮะ
โอ้โห
โอ้ต้อง break fight แต่เพียงเท่านี้ครับ โอ้พลังในการกันสตันนะ
ใช่ครับ พยายามจะไกลใส่เข้ามาต่อครับขอเกี่ยวสักตัวนึงครับแต่ฮานากัสก็ไม่ได้ง่ายๆนะครับมีความถึกมีเลือดอยู่พอสมควรครับผมหาจังหวะเข้ามาไฟสเปียร์ครับเฉียดหน้าไปนิดนึงครับผมโอ้โหเกมนี้นี่เล่นทันกันจริงๆฮะด้านหน้าคิวเรสรับ damage ไปเยอะครับบีกินต้องมารับด้วย Bracelet of Submission ก่อนฮะ
ตอนนี้นี่ ต่างคนต่างเหนียวครับโดยเฉพาะ HybridX ครับที่ดูสถานการณ์เนี่ยเสียเปรียบเรื่องการเงินนะ
ใช่
แต่ว่าคิวเดสก็จะเป็นคนที่ดึงความสนใจครับแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมหาสิ่งที่ต้องการไป
ใช่ครับแล้วตอนนี้ครับไฟสเปียร์โอ้ยเฉียดหน้าไปนิดนึงครับจังหวะผิดกันไปชีวิตจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับนิวเชนต้องรีบถอยมาตั้งหลักก่อนครับผม แล้วด้านหน้าครับตรงนี้ฮะใส่เข้ามาครับกับตัวของอบิสลกันเครดัสครับผมตัวใหญ่ 15 นาทีครับจะต้องเข้ามากันกันหน่อย ยืนเหยียบดาเมซิ่งกันมาครับเป็นอาร์มันพีที่เก็บไปครับแต่ไปกินข้าวไปบอกอยากเขาหรือ stun ไป 3 ตัวครับบอกว่าซื้อเวลาซื้อทุกอย่างให้แล้วซื้อทั้งห้างสรรพสินค้านะครับแต่ว่ากลายเป็นทางฝั่ง HybridX ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าไปช่วยไม่ได้ แล้วคิวเรียสเข้ามาไม่ทันนะ
โอ้ไปแยกดันด้านซ้ายครับแล้วเจอตัวของครับเคทีไงกันไว้ฮะสุดท้ายก็ต้องกลับมาช่วยเพื่อนแต่มันก็สายเกินไปแล้ว
โอ้โห แล้วใส่เข้ามาครับผมด้านหน้าคิวเรียสครับ ต้องรีบถอยไปอย่างด่วนครับกัน tower ตรงนี้ไม่ได้บอกเลยว่าไฟลามทุ่งครับผม
ระยะยิงนั่นแหละครับคือปัญหาของ HybridX ครับคาเฟนี่ระยะยิงมันไม่ถึงครับระยะในการเปิดของเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะวันเดอร์ฮะ
ใช่ครับ โอ้แล้วคิวเรียสต้องเอาชีวิตตัวเองมาแลกครับผมตอนนี้ครับ
โอ้
แล้วบอกเลยว่าไหลยาวๆร็อกชิลได้ขึ้นมาจากเกทีง่ายกดตัวแข็งซื้อเวลาจากสแนปเปอร์แต่นั่นไม่พอจริงๆ เตรียมจะปิดเกมเพื่อคว้าแต้มที่ 2 นี้มาครับ และขอไคโตะกลับบ้านไปครับ เรียบร้อยครับ2-0 ครับ NewGeneration เก็บไปได้
โอ้จังหวะสุดท้ายจะไปเคลียร์รถอันนั้นนะแต่ไปใช้นะครับตัวของเจน t แมนดูเอลนะครับใส่ตัวของ ปนวัตที่เล่นฉีครับและทำให้โดนเดอะบอลเลอร์ผลักออก
ใช่ โดนผลักออกไปครับ อย่างไรก็ดีครับในเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ซี่
โอ้ก็เห็น
สูสีนะ
ตอนแรกอะดูเหมือนจะไม่สูสีนะเพราะว่าตัวของครับนิวเจนออกนำได้ค่อนข้างเยอะ เงินไปอยู่ที่โรมมิ่งก็จริงแต่ว่านะครับสภาพโดยรวมเนี่ยเขาควรจะไปได้ไกลกว่านี้แต่เหมือนว่ามีบางอย่างครับหรือว่าแบบป้อมด้านล่างนั่นแหละนะครับที่พยายามฝืนเข้าไปโดยเฉพาะตัวของฮานากัสที่คิดว่าแบบเอ้ยชุบมาแล้วแบบเดี๋ยวตัวเองแบบว่าจะมีเพื่อนมาช่วยหรือไม่ก็แบบว่าเอ้ยตัวเองยอมตายเพื่อที่จะให้เพื่อนรอดแต่เพื่อนดันรัก จังหวะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากสำหรับเกมนี้
โอ้แต่ว่าการเอาตัวของ Curious กับ Snapper เข้ามาเนี่ยเหมือนจะเคมีลงตัวได้ไวกับ HybridX นะแต่เหลือแค่เวลาในการจะปรับเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่า
ครับ
Snapper กับ Curious ก็นะ buddy กันด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีในการเข้าขาเนี่ยผมว่าทางฝั่ง New Generation เขาคิดไวทำไวกว่า 19 นะครับแล้วโดยเฉพาะไอการเล่น 19 ที่ว่าเนี่ยมันมีผลกับเกมแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่าเกมที่ 3 จะเป็นยังไง แต่พูดกันตามตรงเกมเมื่อกี้นะผมว่ามันเกมที่ลุ้นทีเดียว
ครับ ลุ้นมาก
นะครับโอ้โหแล้วเป็นเกมที่ค่อนข้างได้โชว์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ignis ที่ผมว่า Snapper นี่เล่นเด่นแบบเงียบๆนะครับผมคือแบบทำซาต้าตกเครื่องหลายรอบนะไปเล่นไปพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมที่ 3 อย่าเพิ่งไปไหนครับ
ครับ